เรามีปลาดุกทอดด้วย
การเลี้ยงลูกนี่มันยากนะ
เอามา
ในความรู้สึกโอ้โหไม่เหมือนสมัยก่อนนะสมัยก่อนนี่เลี้ยงลูกนี่สบายเลยนะ ไม่ต้องยุ่งวุ่นวายสนใจอะไรนะ ทุกวันนี้นะพ่อแม่ปวดหัว
โลกมันเปลี่ยนไป เราก็ต้องเข้าใจมันด้วย
ใช่ไหม
คุณจะมายึดติดอยู่แต่โบราณ แต่โลกมันเปลี่ยนไป
เปลี่ยนไปแล้วต้องให้มันทันยุคทันสมัยฮะ อย่างเมื่อก่อนแม่เลี้ยงลูกมายังเลี้ยงด้วยอะไรน้ำข้าวอ่ะ
ว้าย
แก้วไม่เคยกินน้ำข้าว
โบราณยังเขาในน้ำข้าว แต่ไม่ได้เกิดในยุค
ข้าวเหนียวนมข้นไหม
ว้าย ฉันไม่ได้เกิดในยุคนั้นจ้ะ
หรือเป็นข้าวเหนียวซอสฝาเขียว
อืม
ข้าวเหนียวทิพรส
อืม
ไม่เคยได้ยินหรอก
อืม
กินข้าวเหนียวกับนมข้น
แก้วกินข้าว
หมูทอด
หมูทอด หนูทอด หมูทอด
อืม
หนู
แม่นี่แม่ตื่นเช้ามาแม่กินข้าวกับไม้เรียว
อืม
อืม
หนูผัดกะเพรา หนูนาอีทอีทอ่ะ
อืม
พี่ชายดักพ่อดัก
กินหนูเป็นด้วย
กินก็
อืมอร่อยจะตาย
เออ
เป็นไรจะกินไม่เป็น โคตรอร่อยอ่ะ
อืม
แต่อย่างนี้ไม่กินละ
เพราะ
นามันไม่มีละ มันจะเป็นหนูท่อแทน
เออ เมื่อก่อนเป็นทุ่งนาหากินตรงไหนก็ได้
ใช่ ก็ทำนา
แม่งชอบกินข้าวขยำน้ำพริกกะปินิ้วปลาทูนึ่งทอดตำน้ำพริกกะปิแม่งก็กินได้แล้ว
อืม
ทุ่งนา พอเขาเกี่ยวข้าวก็ไป
อืม
ดัก อะไรนะเขาเรียกว่าอะไรนะด้วง
ดักด้วง
สะพายด้วง
ด้วงดักกง
พอเย็นมาก็สะพายด้วงไปกับพ่อ ไปดักหนู
อืม
พอ5 ทุ่ม เที่ยงคืนก็ไปดูหนูรอบแรก
อืม
ถ้าได้ก็ปลดมา
อืม
แล้วก็วางดักใหม่
อืม
เช้าก็ไปดูอีก ได้มาก็มาเผาขน ลอกหนัง ทอดผัดกะเพราโอ้ยอร่อย
อร่อยเลยใช่ไหม
อืม ที่สุดอ่ะ
ทั้งหนูทั้งปลาเยอะแยะไปหมดเมื่อก่อนเนี่ย
หมูยังสู้ไม่ไหว
อืม
ทุกวันนี้อะไรก็เปลี่ยนไปนี้กลายเป็นอะไรไปแล้วสวน
อืม อืม
กลายเป็นสวนกลายเป็นบ้าน
ตรงนี้เป็นสวนเป็นไร่อืม เป็นบ้านคน
อืม
ไม่มีให้กินนะ
ห้องดักใน ไร่ยายเมียนนั่นกับตรงบ้านยายแอดนั่นมันเป็น
อืม
ไอ้ยาคานะ
ยาคา
ตรงยายเมียนก็เป็นยาคาดักคืนได้คืนสามตัวสี่ตัว
อืม
เดี๋ยวนี้ขอปลูกบ้านหน่อยเป็นหนูบ้านนะ
อืม
กินไม่ได้
ปลาก็ไม่มีแล้ว
อืม
เมื่อก่อนนี้ปลาเยอะแยะ
ไม่รู้ปลาในคลองมันไหนหมด
เออ
เมื่อก่อนพ่อไปทอดแห่ ไม่ต้องใช้เงิน เดี๋ยวนี้ปลาต้องซื้อกิน
ตอนนี้ไม่มีปลาแล้ว ทุกอย่างเป็นเงินไปหมด
อืม
แม้กระทั่งอะไรนิดๆหน่อยๆอะไรนะไอ้ชะอม
โลกมันเปลี่ยนไป อืม
ชะอมยังต้องซื้อ
อืม
ใบมะระยังต้องซื้อ
ใช่ซื้อยอดมะระกิน
อืม เออ มีอะไรอีก
ลูกมะระตุ้งติ้งอะไรนะ มะระขี้นกตำป่า
อืม
อืม
เดี๋ยวนี้ยังต้องซื้อกินเลย
อืม
เออก็เอาอีกแล้วก็ลูกชิ้นแล้วก็น้ำลูกชิ้นด้วย
อืม
โอ้กินเยอะว่ะ
หุงข้าวหมดถ้วยนะ
เออ
เบิ้ลอีกต่างหาก
เบิ้ล
ด้วยจานพ่อมันมาแบ่งก่อน
นี่ความสุขของครอบครัวครับทุกคน ตอนนี้ก็ปิดเทอม
กินข้าวเป็นกำมัง
ปิดเทอมแล้วก็อยู่กันพร้อมหน้าพร้อมตา ก็กินข้าวกันอย่างนี้ทุกวัน
อืม กินข้าวพร้อมกัน
อืม
อร่อย
เอาลูกชิ้นอีกด้วยนะ
ข้าวพร้อมกัน อร่อย
อืม
หั่นให้หนูเป็นชิ้นด้วย
กินไปคุยไป เพลิดเพลิน
ใช่
เรื่องคนนั้นมั่งคนนี้มั่งประสบการณ์ชีวิต
ใช่
อย่างวันนี้ก็จะมาเสนอชีวิตในสมัยก่อน ที่ทุกคนได้เจอมา
อืม
อาจจะเป็นเรื่องราวดีๆดีมั่งไม่ดีมั่ง
เนี่ย
ฝากทุกคนกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้พวกเราด้วยนะครับ
เงียบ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 
ใครอยากเห็นความสุขเล็กๆน้อยๆ
ใช่อันนี้มีความสุขมาตั้งแต่เด็ก กินแบบนี้มาตั้งแต่เด็ก
กินไปคุยไป
นี่กินข้าวสองกะมังแล้วน่ะ สุดยอด อันนี้แตกแถว
แตกแถว
ไม่ยอมกินด้วย
นอกคอกนอกรีด
อืม ชอบอยู่คนเดียวรักสันโดษ
วันนี้เสนอเมนูหน่อยว่าวันนี้มีอะไรบ้าง
วันนี้เรามีแกงเผ็ดป่า
แกงเผ็ดปลา
หมู
หมู
นี่ มีมะเขือคืน
อืม
มีมะเขือเปราะ ใส่หมูสามชั้น
อืม
อู้เผ็ดอร่อย
อืม
เพราะว่า แม่โขลกพริกใส่อีกต่างหาก
เหรอ
อืม
โอ้ ขนาดพริกแกงเผ็ดเลยยังโขลกใส่อีกอ่ะ
ใช่ มันต้องชอบ ใส่ใบยี่หร่านะ
อืม
รู้จักไหมใบยี่หร่า
อืม
อืม
เขาเรียกกะเพราควาย
บ้านเรามี
คนเขาเรียกอ่ะ
เราไม่ได้มาใส่มันจะหอม
เออ
หอมกว่าใส่ใบกะเพรา
อืม
มันจะชวนกินวาง มากินกันเลยมากินกันเลย
ใช่ใช่มันหอมจริง ใช่ไหม เรียกอย่างนั้นเลยล่ะ
นี่
อืม
ปลาดุกแดดเดียวอีกแล้ว
อืม
แก้มแก้ม
แกม
แก้มกับแกง
ลูกแดดเดียวนี่รสชาติมันจะเป็นมันๆนะทุกคน
อืมอร่อย
มันมันเยอะ
ถ้าใครยังไม่เคยกินหรือว่าใครคิดว่ากินไม่ได้ มันอย่างงู้นอย่างนี้ลอง
อืม
แล้วจะรู้ว่าปลาดุกแดดเดียวมันอร่อย
อร่อย
เพราะเริ่มแรกเราก็กินไม่เป็น
อืม
เราก็ว่ามันยังไงไม่รู้กินไม่ได้พอกินเข้าไป ติดใจ
อืม เมื่อก่อนมีสุพรรณที่สุพรรณวัดป่าเลไลไปซื้อมาตอนนั้นอ่ะ
แล้วก็มี ใช่ ใช่ ครั้งแรก
ครั้งแรก
ในการกินปลาดุกแดดเดียว
เพราะว่าสุพรรณที่วัดป่าเลไลนั้นเขาจะมีปลาสลิดแดดเดียว
อืม
เป็น signature ของเขาแล้วก็มีปลาดุกแดดเดียวนี่เขาก็เอามาเสริม
อืม ใช่
แต่เราดันชอบปลาดุกแดดเดียว
เราลองไง
อืม
เราก็เลยลองซื้อมาอู้ติดใจ
ปลาช่อนก็อร่อยนะ
แต่ไม่ชอบ
ช่อนก็อร่อย
เราไม่ชอบ เราชอบปลาดุก
โหแต่สมัยก่อนนี่ปลานี่อร่อย ปลาตะเพียนอ่ะปลาตะเพียนหางแดงอ่ะตัวใหญ่อ่ะเขาเรียกปลาเลย
อืม มันไง
โหมันมัน
มันจะมันอร่อยมากเลย
อืม
ปลาตะเพียนมันจะมัน
อืม
ทองไปทอดแห่ได้มาทำ
ก่อนน้าเขาไป ดักคัดอ่ะ ที่อ่างเก็บน้ำอ่ะโอ้ย
แล้วมันจะมันปลาตะเพียนหางแดงอ่ะ
อืม
เขาเอามาตากอ่ะมันยิบเลย
ต้องย่าง
เอ อย่างอร่อย
ย่างไฟอร่อยนี่เรามีต้มจืด
อืม ปลานิลนี้ยังไม่สู้เลยอ่ะมีอะไรอีก
โอ้
ต้มจืด
ต้มจืด อันนู้น
อันนี้ของคูเปอร์
ล่ะ
อันนี้ผัดกะเพราเผ็ดน้อยของพี่นิว
อ๋อ
อืม
กะเพรา
อันนี้ของเด็กเราต้องมีให้เด็กเพราะว่าเด็กอยู่บ้านกินทั้งวัน
ได้
ถ้วยเนี้ย คูเปอร์กินตั้งแต่เช้าเย็นๆคนเดียว
อืม หมด
สบาย
แล้วก็มีอะไรนะ
แล้วมี อันนี้ทอดโบราณ แก้ม
แก้ม แก้มเผ็ด
อร่อย
อืม อร่อยแต่ข้าวหมดแล้ว
ผัดกะเพราไม่เผ็ดก็อร่อย อร่อยไหมพี่นิวผัดกะเพรา
อืมของเด็ก
อืม แต่พริกไม่ต้องเยอะ
นี่แหละชีวิตครอบครัวอยู่ด้วยกันก็มีความสุขไป
อืม
เงินมากเงินน้อยไม่เกี่ยง
ไม่สำคัญ
ไม่สำคัญ
สำคัญไหมก็สำคัญแหละไม่มีเงินก็อยู่ไม่ได้แต่ว่ามันก็ไม่ได้มาเป็นบทบาทในชีวิตขนาดนั้น
ใช่ ชีวิตคู่ ชีวิตคู่ชีวิตครอบครัวถ้าเราไม่ยึดติดกับมัน มาก
ใช่
ไม่เอามันเป็นมาไม่เอามันมาเป็นตัวรักอ่ะ
เราอย่าไปมองคนอื่น
อืม
ถ้าเรามองคนอื่นแล้วใจเรามันว้าวุ่น
ใช่
ถ้าเราเห็นว่าทำไมคนนั้นมีรถป้ายแดงทำไมคนนี้มีทองใส่อะไรเงี้ย
อืม
มันก็ว้าวุ่นใจ
อืม
เราต้อง
เราต้อง
มองเราเนี่ย
มองให้ตัวเรามีแค่ไหนก็กินแค่นั้น
เรากินได้อยู่ได้เรามีความสุขเรามีกินมีใช้พอ
เออ ทำไมถึงคิดได้อ่ะเมื่อก่อนเป็นคนอย่างนี้ไหมอ่ะ
ไม่เป็น
ก่อนเป็นคนยังไง
เมื่อก่อนก็ใช้เงินเปลืองเหมือนกัน
เมื่อก่อน เออพอมีเงิน ยังไม่มีลูกไงยังไม่ได้รับผิดชอบอะไร
ไม่มีลูก ก็ทำงานพอมีเงินให้ได้ใช้อยากได้อะไรก็ซื้อ
เออ
สุรุ่ยสุร่ายซื้อทิ้งส่ง
อืม มันก็ไม่ได้มีเงินเยอะหรอกแต่ว่ามันก็มันมีเหลือกินน่ะ
ปนเปื้อตัวเองได้ไงมันปนเปื้อมันมีเงินปนเปื้อตัวเอง
เออ
แล้ววันหนึ่งก็ไม่มี
อืม
พอตกงานด้วยอะไรด้วยก็ไม่มีเงิน
มีลูกมาด้วย
มีลูกอีกภาระเพิ่ม
มีคนมาใช้เงิน อ่า
ก็นั่งร้องไห้ทุกวัน
ตัวใช้เงินอืม
ไม่รู้จะใช้ชีวิต
กี่วัน
หนู
ยังไง
กี่วัน
ออกจะประหยัด
นั่งร้องไห้กี่วัน
อุ้ย เป็นเดือนนะกว่าจะทำใจได้อะ
อืม
ที่แบบว่าเอ้ยกูจะไม่มีตังค์ซื้อกระเป๋ากูไม่มีตังค์ซื้อรองเท้าแล้วเหรอวะ
เออ
กูไม่มีตังค์ซื้อเสื้อผ้าแล้วเหรอวะ เป็นเดือนนะนั่งร้องไห้รู้สึกแบบ
ท้อแท้สิ้นหวัง
ทำไมถึงซื้อเสื้อผ้าไม่ได้ทำไมถึงรองเท้าคู่นี้ถึงซื้อไม่ได้
อืม
ทำไมกระเป๋าเถอะใบนี้ถึงไม่ได้อะไรเงี้ย
พูดแล้วก็อย่าร้องไห้นะ
ใช่พอเราคิดได้แล้วอะไรแล้วเราก็เอาใหม่
อืม
ฮึดสู้ใหม่
ก็เปลี่ยนแปลง
เราก็เปลี่ยนแปลงตัวเองว่า
ทุกคนต้องมีการเปลี่ยนแปลง
เราไม่ต้องยึดติดหรอก เราไม่ต้องไปสนใจคนอื่นเราก็อยู่ความสุขตัวเองก็พอ
อืม
มันก็อยู่ได้พอทุกวันนี้ก็อยู่ได้โดยจิตใจนี่ไม่ว้าวุ่นเลย
ไม่งั้นมัน เออไม่งั้นมันก็ไม่จบไม่สิ้นนะ
ใช่
เออ
ไม่งั้นก็รถเก่าแล้วอยากได้รถใหม่ซื้อป้ายแดง
อืม โอ้ไม่จบไม่สิ้นนะเป็นหนี้ด้วย
มันก็เป็นหนี้อยู่อย่างนี้
แต่ดีอย่างเราไม่ไปกู้ใคร
ใช่ทุกวันนี้เราก็คิดว่าเรามีลูกเราต้องไหนลูกจะเรียนไหนลูกจะนู่นนี่นั่น
อืม
เราก็เอาสิ่งสำคัญตัวเราก็ช่างมัน
อืม
เราก็ใช้ชีวิตไปแบบเนี้ย
ใช่
สุดท้ายก็มีลูกประหยัด
อืม ลูกประหยัด แต่ลูกก็ต้องทำตัวให้ดีกว่านี้
ลูกก็ต้องน่ารักด้วย พ่อแม่จะได้มีกำลังใจสู้ต่อไป
อืม ใช่สิ่งสำคัญมันก็คือลูกนี่แหละพ่อแม่ยอมอดอ่ะ
ใช่ คือกำลังใจ
อดเพื่อให้ลูกอ่ะที่ไอ้ที่แม่อดอดอยู่ทุกวันนี้ก็อดให้ลูกทั้งนั้น
ใช่
อืมไม่ได้อด
แม่ไม่ซื้อเสื้อผ้าตัวเองนะแต่แม่ซื้อให้ลูก
เออไม่ได้อดให้ใคร อดให้ลูก ให้ลูกได้อยู่ได้กิน
ใช่
ทำก็ทำเพื่อลูกลูกก็ต้องเห็นใจแม่ด้วย
ใช่เนี่ยทำเพื่อยายด้วย
อืม
ยายจะได้มีกิน
ใช่เราทำเพื่อคนข้างหลังตลอด
เราจะได้อยู่มีความสุข
เพราะว่าเดี๋ยวอนาคตมันต้องโอ้โหไม่ต้องร้องไม่ต้องร้อง ไม่ต้องร้อง
พูดแล้วจะร้อง
เออ เดี๋ยวพี่ซื้อขนม ซื้อขนมมาให้ นี่แหละชีวิตของคน อืม
มันก็มีแค่นี้แหละเราอย่าเราไปเปรียบเทียบกับคนอื่นเราอยู่ในที่ของเราตรงนี้เราอย่าไปเปรียบเทียบกับคนที่เขาสูงกว่าเรา
ใช่ เออเหมือนดาราที่
มันไม่ได้หรอกมันไปไม่ถึง
เหมือนดาราที่เป็นข่าวอะนะ
ใช่เหมือนตอนนี้ที่เขาเป็นเพราะว่าอะไรเพราะเขาเ
เอาคนอื่นมาไง
อาคนอื่นมาเป็นมาตรฐานให้ในตัวเองแล้วมันจะต่ำกว่าเขาไม่ได้เราก็ต้องไปสู้สู้สู้เพื่อที่จะได้อยู่เทียบเขามันไม่ใช่ชีวิตคนเรามันไม่เหมือนกัน
อืม เออ
เนี่ยอย่างเราอยู่ระดับนี้เราจะไปไต่เต้า อยากมีรถป้ายแดงอยากมีนู่นมีนี่มันก็ไม่ได้ เพราะว่าการเงินของเราไม่เหมือนคนอื่นเขา
อืม เป็นไปไม่ได้
เราไม่รู้หรอกแต่ละคนใช้ชีวิตยังไง
อืม
ชีวิตใครชีวิตมันเราไปอยากมีมันเขาเลย
ใช่
บางคนเนี่ยเราเห็นเห็นไหมดาราน่ะเราเห็นเขาใช้ชีวิตหรูอยู่คอนโดหรู
เป็นไงอ่ะ
ถ้าเรื่องไม่แดงเราก็จะไม่รู้เลยว่าเขาไม่มีเงิน
อืม อืม ทุกวันนี้เป็นไง
เออพอเรื่องแดงขึ้นมาถึงรู้อ้าวคอนโดเช่าเหรอเอานู่นอันนี้เห็นไหมถ้าเขาอยู่เฉยๆอ่ะคนระดับเขาอะมันรวยอยู่แล้ว
อืมเขาหาเงินได้อยู่แล้วหาเงินได้ทีเป็นหลักแสนแค่ไม่กี่วัน
ใช่ ใช่ ใช่
ดูเราหาเงินได้ทีหลักพัน
อ่ะเราก็ใช้ชีวิตของเราอย่างนี้ไง
หาได้ตั้งหลายวัน
อืมเราก็ใช้ชีวิตแบบนี้ไงมันก็เรียบง่ายเห็นไหม
อืม แต่ความสุขมันก็ยังมีนี่
กินอยู่เรียบง่ายใช่ มีความสุขไม่ต้องมาเบื้องหลังแล้วต้องมีเจ้าหนี้มาเดินยืนด่าหน้าบ้านอะไรอย่างเงี้ย
เอาง่ายๆเนี่ยกับข้าวเนี่ยกับข้าวที่มีเนี่ยบ้านๆทั้งนั้น
อืมกินมันอย่างนี้แหละ
แต่ เออแต่สิ่งที่สำคัญมันคือมันมีคนรอบข้างได้กินด้วยเนี่ย
ใช่
อ่าคือเขาไม่ได้ทุกข์ไม่ได้ร้อน
ใช่เราก็มีความสุข
มีความสุข เออกินไปคุยไป
เราเห็นคนได้กินเราก็มีความสุขไง
เออ
ลูกเรากินเออเราก็ยิ้มมีความสุขเห็นลูกเรากิน
อืม เออ
เราก็ดีใจ
อืม
เราอยู่ในแบบ อยู่ในแบบของเราก็พอแล้ว
เออทุกวันนี้ใค
เราอย่าไปเอาแบบคนอื่นมาใส่ตัวเรา
รบอกว่าไม่มีตังค์ก็ยอมรับใช่แค่ยอมรับทุกอย่างมันก็จบ
อืม ใช่
อย่างบางคนเรียนไม่เก่งยอมรับก็คือจบมันก็พัฒนา ใช่ไหมอย่างบางคน เขา อะไรอะ ใช้ชีวิตไม่เป็นยอมรับก็คือ
อืม
ก็พัฒนาตัวเองขึ้นมาใหม่
ใช่
แต่อย่างบางคนนี่ไม่ยอมไม่ยอมที่จะรับฟังด้วย ไม่ยอมด้วย ใช่ไหม
หันมามา
เอาหันมาดูไงเผื่อจะมีคนแถวนี้ที่เขาไม่ยอมรับฟัง
<laughs>
อืม โอเค ฝากทุกคนกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ช่องของเราด้วย
ใช่เราจะได้มีแรงสู้ต่อ
เราจะ มีแรงสู้ต่อ
สู้ไปด้วยกัน
แกงอร่อย
ให้เป็นกำลังใจด้วย
อืม
เราก็จะถ่าย เป็นทุกอย่าง
อืม
ถ่ายเพื่อให้ อะไร เพื่อให้ดูชีวิตประสบการณ์ที่ผ่านมาทั้งล้มเหลวและสำเร็จเราเคยมีไหม
ยัง
<laughs> โอเคฝากทุกคนกดไลค์กดแชร์ด้วยครับ บ๊ายบาย